โอ้ยเหี้ยทำให้กูรอตลอดเลยว่ะ
กูรอมึง
เหี้ย นี่
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
สุดยอดจริงๆมีเสียงรถด้วย
หล่อไอเวฟ จะมาทำอะไรครับ
เปิดคลิปเหรอ มาขับรถ
Nope.
ไป
สถานที่ที่มันแจ่ม
วันนี้นี่คือยังไงอธิบายไปดิ <laughs> อธิบายไปดิอธิบายไปบ้างนี่อย่าให้คนอื่นอธิบายเยอะแยะอธิบายไปดิ
วันนี้เราจะมา
ไป
คือวันนี้เราจะมา ทายเสียง เอ้ยอะไรวะ
เอาตรงวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่า มันเบื่อไงในห้องมันเบื่อมาก
นั่นแหละ
หมด challenge ก็ เปิดคลิปใหม่นี่เปิดคลิปใหม่ สวัสดีครับวันนี้ ทำอะไรวันนี้มาทายคำมาวันนี้มีเกมง่ายๆเลยมีเกม คือทายคำ อ่ะ
ฮะ
ทายคำ
ทายคำ
มันจะมี3คำ
ใช่ว่าคำนึงมันนานแค่ไหนมันใหญ่ไหมมันอิ่มหรือเปล่า
ผมทายก่อนแล้วนี่ก็ทายนะครับ เอามาที่เอาเกมมา เฮ้ย กล่องกูถือได้ไหม
ก็เราจะมา
คือวันนี้
ทายคำอ่ะทายคำจากเสียง
เอาตรงคือวันนี้ก็คือไอ้มือกล้องเนี่ยมันเป็นคนที่ คิดมาแล้วมือกล้องเรามันเก่ง
อืม
แต่มาทำงานช้า ถ่ายคลิปช้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวเอาหมวกก่อนเลยนะ
อ่า
นั่งรอ ไปไหนไปไหนไปไหน เมื่อกี้จะแค่นี้เหรอ เมื่อกี้จะตอนนี้เหรอ คำแรกมาคำแรก บอกเลยมึงไม่รู้มือกล้องผมมันเก่ง กล้องคุณเก่งจริง
หุย
เดี๋ยวเอาไหม
อะไรวะเนี่ย
เอาเลยไหม
อะไร
พร้อมไหม
พร้อม
ฟังดีนะฟังดีๆ
ไก่
มาเถอะ เข้ามาใกล้ก็ได้เข้ามาใกล้ก็ได้
กินข้าว กินข้าว
เฮ้ยเกือบถูก
รับประทานอาหาร
ไหม มันสั้นๆเองสั้นๆเองสั้น
เคี้ยว
ๆสั้นๆสั้น
สั้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยถ้าทำไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาแต่เสียงเอาแต่เสียงนะครับทุกคนเราจะไม่ใช้ท่าทาง กิน
มันใครมีอะไรคำนำหน้า
เสียงกิน เขาเก่งอยู่แล้วครับไม่อยากจะโม้แอคอาร์ตอะไรเยอะ
อ่ะ คำที่สอง มึงเอายากกว่านี้ไม่ได้หรอวะ โอ้ ยังไงวะ ยังไงวะ
ยากไหม
บุ๋ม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  เสียงบอนเสียงบอนอ่ะเสียงบอน
เสียงบอน
เออแต่ไม่บอกนะว่าคืออะไร บุ๋ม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 
เชี่ยแล้ว
ฮ่า
คนตกน้ำ
บุ๋ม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 
บุ๋มปนัดดาวอ่ะ
ไม่บุ๋มบุ๋ม บุ๋ม
ปลา
มันอะไรบุ๋มบุ๋ม
ปลาเสียงปลา
เออ มันสนุกจริงๆกว่าคอนเทนต์เนี่ย
น่าสนุกมากเลย
อันนี้ ดูไว้ มึงดูไว้นะ มึงดูไว้มือกล้องปัญหา
ดูได้ดูได้ดูได้
เฮ้ยไปนั่งไปนั่ง
นะถ้าวันหนึ่งมันจะพากูล้มเลย
จะหลอดไปว่าที่นั่ง เสียงอะไรนะวะอ๋อ บืน บืนอ่ะ บืน
คนลื่นนะคนลื่น
บืน บืนน่ะมึงเข้าใจปะวะ
ขับรถเหรอ ขับรถ
บืนเอ้ยขับรถอะไรบืน
ขับรถ
บืน
ขับรถ
โอ้ยบืน
ขับรถ
บืนไงบืนบืนเอ้ยบืน
พื้นขับรถ
เลยบืนน่ะ
จักรยาน
บืน
พื้นอ๋อขับรถบนพื้น
บืนบืน บืนนั่งบืน บืน บืน บืนอ่ะบืน
พื้นพื้นพื้น
บืน
ไอ้เหี้ยพื้นปะวะ
บืนอ่ะบืน
สตาร์ทรถ
เฮ้ยไม่ใช่บืนบืน
สตาร์ท
บืน
รถ
หมดเวลาแล้วไม่อันนี้คำนี้ไม่ได้นะคำนี้ไม่ได้ไป ไม่ได้หมดเวลา
อ๋อแพ้
ไม่เดี๋ยวตามกูไง
อ๋อไป
หาจริง อะไรวะ
โฟกัสไป พี่ทำเสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้
เก็บมือไว้เก็บมือไว้
เอาละ
เฮ้ยขยันขับจังกันเหลือเกิน
เอาแล้วนะ
อะไรของวะอันนี้คือไปแล้ว ก็มึงหาเสียงเหี้ยอะไรมาเนี่ย
เอาแล้วเนี่ย
มึงติดยาป่ะ ติดยาป่ะวะ เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเสียงนี่แหละ
เสียงเงียบ
ไม่ใช่
ใครจะทายถูกวะเอากูถามหน่อย อ่ะ เสียงเก๊ก เสียงหายใจ เสียงหล่อ มาก เสียงหุ้นตีนเหี้ยอะไรเนี่ย เสียงเหี้ยอะไรวะ
เอ๊ะหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาเสียงเนี้ยเสียง
เอ้า ของกูมันเวลาโคตรยาวอ่ะ มันเวลานิดเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเป็นเสียงเมฆ เสียงเมฆ เออเสียงเมฆอะ
เสียงเพลง
เมฆบินผ่านเหี้ยใครจะรู้ว่าเสียงไงวะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย เมฆมันมีเสียงที่ไหนวะเนี่ย
ถ้ากูผิดอีกสองคำเนี่ยกูแพ้
ใช่ไง
อ๋อ ถ้าบทลงโทษเหี้ยอะไรวะเนี่ย
พอกันป่ะ อ่ะ เสียงที่สองครับ
เฮ้ย
เสียงเลยแล้วเหรอ
ไม่มีมารยาทฮะ
เอานะ
เมียว โอ้โคตรง่ายเสียงแมว
ไม่ใช่
ฮะ แมว อ๋อ แมวเลอเสียงแมวเลอ
Nope. Nope.
เบื่อว่ะบางทีอ่ะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
อุ๊บ ไม่ออก
เสียงแมว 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 แมว แมว แมวคืออะไรอ่ะ สิงโต สิงโต กูว่ามึงกล้องมึงเหลี่ยมว่ะกูว่ามันจะทำให้กูแพ้ เสียงเสือ
เออเสียงเสืออี
ไอ้กูเก่งว่ะเฮ้ย
เนี่ยเสียงเสือ ไปอันที่สามครับผม เห็นไหม โอ้โห เสียงที่สามครับ
โอ้โหแม่งโอ้โหโอ้โหด้วย อะไรนะ ลุด ลูกโป่งเสียงลูกโป่ง กูไปง่ายกว่าอีก ใครจะรู้อ่ะเอาถามหน่อยไอ้มือกล้องมึงรู้ปะ ปลาบู เสียงอะไรวะ
จุ๋ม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 
โยนก้อนหินลงน้ำ
ไม่ใช่
เสียงไอ้ เสียงพ่อใหญ่สมพงษ์โดดลงน้ำ
ใครวะไอ้เนี่ย
พ่อใหญ่สมพงษ์โดดลงน้ำ
ใครวะ
ไม่ใช่เหรอ
เลี้ยว
ฮะ ทำไมมันมีหลายอันจัง
เหี้ย
ลื่น ฟิว เสียงอะไรกันเตื้อ
เฮ้ยไม่ได้
อะไรวะ
เหี้ยคนดูรู้แล้วเนี่ยคนดูคนรู้หมดแล้ว ไม่ใช่หรอกมันอ่านเมื่อกี้เดี๋ยว มันเลยรู้ไงเออ
เออว่ะ แล้วเสียงอะไรวะ
เนี่ยตัวเนี้ย
ไอ้มือกล้องเฉลยดิกูยอมแพ้
อ่ะแพ้ป่ะ
เสียงน้ำไหล
เสียง
เออน้ำไหลไง
รูท รูท
เออน้ำ เอออันแรกนี่ใช่เลย
ไม่แล้วแต่คำที่หนึ่งอะ
เสียงเมฆไง เมฆ ไม่เสียงเมฆอะ
อ๋อ เสียงเมฆ
เคยได้ยินเสียงเมฆก็วะ
ไอ้เหี้ยเสียงเมฆ
อ่ะเราได้ผู้แพ้แล้วครับ
แล้วบทลงโทษเที่ยอะไรเนี่ย มันโทษเที่ยอะไร
เดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ไม่ได้คิดว่ะ
ถ้าจบไปแล้วนะครับก็คนที่ชนะก็ตบมือนะครับ
เนี่ย
ตบมือ
เอากูมาเล่นทำไมวะเนี่ย
แล้วอะไรบทลงโทษเที่ยอะไรเนี่ย
บทลงโทษเดี๋ยว
ด่ากูแล้วกันเอาด่ากูเจ็บมากโดนด่า
ไม่วิดพื้นสัก10 ทีไป
ไม่ด่า
ไม่วิดพื้น10อะ วิดพื้น10 มา
เอาไง
เอาคนแพ้ก็วิดพื้นไปครับออกกำลังกายอ่ะอยากให้แบบร่างกายแข็งแรงเพราะช่วงนี้โควิดนะก็สวมใส่แมส
ไม่กูอาย เฮ้ยรถมาเดี๋ยว รถไปก่อนเลย
เรื่องของรถเรื่องของ
ทำเกินไปป่ะ
โอ้ยพื้น10เองโอ้โหอยากให้ร่างกายแข็งแรงไงเพราะช่วงนี้มันโควิด
ก็เพิ่งออกเอาจริงๆเมื่อเช้าก็เพิ่งวิทย์มา10 ทีถ้าวิทย์ตอนนี้มันวิทย์ไม่ได้แล้วไง
ได้ ไป
ได้
อย่าไปเรื่องเยอะโอ้โห
2
ไอ้คือสุดลงสุดดิคือสุดลงสุด
9 10
ไม่เอาคือสุดลงสุดดิ โอ้ยยากเกินไป
โอเค
โอเคเอาแค่นี้ก็ได้เพราะไม่ได้คิดมาไงว่าจะลงโทษยังไงก็คิดตอนแรกคิดว่ามันน่าจะง่ายๆ
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยจะตกคลองซะแล้วไอ้สัตว์
โอเค
ก็ วันนี้เนี่ยปิดคลิปแล้วกันมาปิดคลิปแล้วกัน ก็คลิปนี้ไม่รู้จะลงวันไหนนะแต่วันนี้ถ่ายวันที่17วันที่17เดือน
หนึ่ง
1นะครับเดือนมกรา ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนเพราะว่าไม่รู้จะตัดเสร็จวันไหน
พศที่แล้ว
ก็ ไปกันแล้วกันแล้วก็กดไลค์ กด subscribe จริงๆจะแพ้ทุกคลิปไม่ได้นะก็ ไปแล้วกัน
ไม่รู้แหละก็คนมันเก่ง